ม่วยข้าวปลูกสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราพามาเยี่ยมชมทุ่งกันอีกแล้ว แต่ต้องบอกว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลย ต้องบอกว่าเราพามาดูข้าวกขแปดห้าค่ะ นี่ค่ะ ข้าวกขแปดห้านะคะ เป็นข้าวแข็ง เป็นข้าวไม่ไวต่อช่วงแสงสามารถเพาะปลูกได้ทั้งปี ต้องบอกว่าข้าวตัวนี้ต่อไปรอบต่อไปเราจะทำข้าวหนาวแล้ว ตัวนี้นะคะน่าสนใจสุดๆ อายุของเขานะคะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าวันถึงหนึ่งร้อยสิบห้าวันนะคะ ขึ้นอยู่ตามฤดูกาล ถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยก็จะอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบวันถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวันนะคะ เป็นข้าวแข็งทรงกอตั้งใบธงตั้งนี่นะคะ เราก็พามาดูเห็นไหมคะ นี่คือลักษณะรวง ลักษณะรวงข้าวกขแปดห้าจ้า แปลงนี้เราก็ใกล้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ จะตัดเก็บสิ่งเจือปนไปเรียบร้อยหมดแล้ว ทรงกอตั้งใบธงตั้งเห็นไหมคะ เห็นใบธงไหมคะ นี่คือใบธงของเขา เป็นใบธงของเขา อันนี้ก็ข้าวนี่ใกล้เก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็คืออยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าไร่ค่ะ ในข้าวกขแปดห้า ข้าวกขแปดห้าเนี่ยก็คือก่อนๆเนี่ยอาจจะเป็นเป็นเชื้อราก็ก็มีค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เริ่มเริ่มเบาบางลงแล้ว อันนี้ต้องบอกว่า กระซิบนิดนึงว่าเป็นกขแปดห้าที่ระแงะถี่ขึ้นนะคะ แล้วก็เมล็ดซ้อนขึ้นด้วย ต้องบอกว่า น่าทำมากๆ ไปติดตามกันต่อค่ะ